สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลันลาลันลาลาลันลา โอลันลาลันลาลาลันลา สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน สัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้หน่วย ดอกไม้แสนสวย วันนี้ครูโก้มีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆนะคะ ดอกไม้แสนสวย เราช่วยกันปลูก ดูแลเหมือนลูก พันผูกรักยิ่ง ดอกไม้ดอกใหญ่ สีสดสวยจริง สวยฝ่าทุกสิ่ง สวยยิ่งสิ่งใด อ่ะ คราวนี้เด็กๆมาท่องตามคุณครูนะคะ ดอกไม้แสนสวย เราช่วยกันปลูก ดูแลเหมือนลูก พันผูกรักยิ่ง ดอกไม้ดอกใหญ่ สีสดสวยจริง สวยฝ่าทุกสิ่ง สวยยิ่งสิ่งใด วันนี้เด็กๆก็ได้ท่องคำคล้องจองพร้อมคุณครูนะคะ สัปดาห์หน้า มาพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย